เอาวันนี้นะครับเราจะมาทำคอนเทนต์ถูก VS แพงอีกหนึ่งรอบนะครับ โดยวันนี้ครับผมจะมีตัวซิลิโคนราคาถูกนะครับกับซิลิโคนราคาแพง ซึ่งไอซิลิโคนราคาถูกตัวเนี้ยถ้าสมมุติเราไปซื้อแบบหลอดจิ๋วๆเล็กๆเนี่ยครับประมาณ หนึ่งถึงสอง กรัมเนี่ยราคาจะอยู่เพียงแค่ สิบถึงยี่สิบ บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยผมจะใช้ตัวซิลิโคนแพงเป็นตัว arctic mx-6 นะครับซึ่งซิลิโคนหลอดเนี้ยถ้าสมมติขนาดประมาณ สองถึงห้า กรัมเนี่ยราคาเขาจะอยู่ประมาณ สองร้อยเก้าสิบ บาท สามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับเราเทียบกันที่หลอดเล็กเท่ากันนะครับซึ่งกรัมที่เท่ากันราคาต่างกันเป็น สิบ ยี่สิบ สามสิบ เท่านะครับมันจะให้อุณหภูมิเนี่ยที่แตกต่างกันขนาดไหนเดี๋ยวเรามาลองดูกันครับ อ่ะก็วันนี้มาเจอกันอีกรอบนะครับกับถูก VS แพงหลายคนมีคอมเมนต์กันเข้ามาด้วยนะครับกับซิลิโคนว่าไอซิลิโคนถูกๆกับซิลิโคนแพงๆเนี่ยมันคุ้มค่าที่จะลงทุนหรือเปล่านะครับเนื่องจากราคามันแพงต่างกันเยอะมากๆวันนี้ครับผมจะมี ซี พี ยู ตัวที่เป็น Ryzen ห้า ห้าพันหกร้อย เอ็กซ์ นะครับในการทดสอบกับซิลิโคนราคาถูกครับนี่อันนี้บอกก่อนนะหลอดเนี้ยประมาณ แปดสิบ บาทแต่จริงๆถ้าเราซื้อที่หลอดเท่ากันเนี่ยมันแค่ สิบยี่สิบ บาทนะครับเป็นซิลิโคนสีทองสวยงามมากเดี๋ยวผมจะบีบทาลงไปครับนี่ เราจะไม่ใช้ไม้ปาดนะครับเน้นทาง่ายๆเลย อ่ะพอประมาณเยอะไปก็ไหลทิ้งอยู่ดีนะครับแล้วก็ตัว heatsink นะครับผมจะใช้ heatsink ที่เป็นของแถมของตัว Ryzen เจ็ด Gen หนึ่ง แล้วกันนะครับเนื่องจากว่าตัว Ryzen ห้า ห้าพันหกร้อย เนี่ยมันใช้ heatsink ตัวนี้เนี่ยก็ระบายความร้อนได้เพียงพออยู่แล้วเราจะมาวัดกันที่ซิลิโคนนะครับว่าไอซิลิโคนที่ดีกับซิลิโคนที่ห่วยเนี่ยมันเห็นผลแตกต่างกันเยอะหรือเปล่านะครับก็ตอนนี้ติดตั้งล็อกลงไปอย่างนี้เลยครับใส่พัดลมให้เรียบร้อยครับอ่ะแล้วเดี๋ยวเรามาลองเปิดเครื่อง test กันดูเลย อ่ะตอนนี้นะครับผมก็ทำการทาซิลิโคนตัวสีทองนะครับราคาถูกๆไปเรียบร้อยเสร็จแล้วแล้วก็ประกอบทั้งหมดนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยผมปล่อย ซี พี ยู เป็น auto ทั้งหมดนะครับมีการเปิดแค่ตัวฟังก์ชัน ดี โอ ซี พี นะครับหรือว่าตัว XMP ของตัว RAM ให้เป็น bus สามพันหกร้อย ทั้งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยตัวเมนบอร์ดมันจะจัดการกับตัว ซี พี ยู เองทั้งหมดนะครับเรามาลองดูอุณหภูมิกันก่อนครับอุณหภูมิเดิมเนี่ยของเขานะครับต่ำสุด idle อ่ะมีลงมา สี่สิบสอง องศานะครับแล้วก็ max สุดในตอนเปิดเครื่องเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบ องศาด้วยกันนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะมาลอง run โปรแกรมอย่างตัว ซี ดี Bench อาร์ ยี่สิบ ลองดูกันนะครับว่าจะได้คะแนนเท่าไหร่และอุณหภูมิเนี่ยมันจะ max สูงสุดที่เท่าไหร่กันนะครับก็เดี๋ยวเรามาลอง test กันดูเลยครับนี่ขอ temp นะครับแล้วก็ run ซี ดี Bench ดูครับอ่ะตอนนี้อุณหภูมิก็ค่อยๆเริ่มไต่ขึ้นมาแล้วครับหกสิบห้า หกสิบเจ็ด หกสิบแปดนะครับเดี๋ยวรอ run ดูจนจบว่ามันจะจบที่ full load เท่าไหร่นะครับมา
A few moments later.
อ่าตอนนี้ก็เรียกว่า run จบเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับอุณหภูมิ max สุดครับเจ็ดสิบสอง องศานะครับเราจะเห็นว่ามัน boost ได้สูงสุดอยู่ประมาณ สี่จุดสอง กิกนะครับอันนี้ก็เป็นแบบระบบ auto เลย idle มันก็จะอยู่ประมาณ สามจุดหก สามจุดเจ็ด นะครับแต่ว่าสิ่งที่เราสนใจโฟกัสที่สุดเนี่ยคือในส่วนของอุณหภูมิ Max Full Load นะครับซึ่งตัวซิลิโคนสีทองเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบสอง อุณหภูมิต่ำสุดนะครับอยู่ที่ สี่สิบสอง สี่สิบสอง กับ เจ็ดสิบสอง เดี๋ยวเราจะมาลอง shutdown แล้วลองเปลี่ยนซิลิโคนตัวใหม่กันดูนะครับว่าใช้ซิลิโคนแพงๆที่ราคามันแพงกว่ากัน ยี่สิบถึงสามสิบ เท่าใช้คำว่า ยี่สิบถึงสามสิบ เท่าเลยนะครับเพราะว่าจากหลอดละ สิบ บาทกลายเป็น สองร้อยเก้าสิบ สามร้อยเก้าสิบ ราคามันต่างกันขนาดนี้เนี่ยอุณหภูมิจะเป็นยังไงเรามาลื้อเปลี่ยนกันเลยครับ อ่ะตอนนี้ผมก็รื้อตัวซิลิโคนทองออกเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เช็ดทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวตอนนี้เราจะมาเปลี่ยนนะครับ เป็นตัวซิลิโคน เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดเลย ก่อนหน้าผมเคยใช้ตัว เอ็ม เอ็กซ์ สี่ ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองทาและลอง test กันดูนะครับว่าอุณหภูมิเนี่ยจะเปลี่ยนไปยังไงนะครับ ซึ่งการทาผมก็จะทาแบบเดิมนะครับ ก็คือจุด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 แปะแปะแปะลงไปนะครับ จนทั่ว CPU แล้วเดี๋ยวเรามาลอง test กันครับ อ่ะก็ตอนนี้นะครับผมทาซิลิโคนตัว เอ็ม เอ็กซ์ ห้า เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งผมประกอบลงมานะครับนี่ก็ยังเป็นในตัวของ Heatsink เดิมอยู่ดังนั้นทุกอย่างเนี่ยฮาร์ดแวร์คือเหมือนเดิมหมดนะครับ เราจะมีแตกต่างกันก็แค่ตัวซิลิโคนนะครับ ลองดูว่าอุณหภูมิแตกต่างไหม อย่างแรกเลยเนี่ยอุณหภูมิ idle ตอนเปิดเครื่องนะครับซิลิโคนสีทองเนี่ยผมจำไม่ได้มันอยู่ สี่สิบสอง หรือ สี่สิบสี่นี่แหละนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยตัวนี้เหลือ สี่สิบเอ็ด ดังนั้นหมายความว่าอุณหภูมิเย็นที่สุดแบบ idle เนี่ยแตกต่างกันนะครับ เดี๋ยวเรามาลอง run แบบ full load กันดูนะครับว่าถ้าสมมติ run Cinebench แล้วตัว Max เนี่ยมันจะแตกต่างหรือเปล่านะครับอ่าตอนนี้กำลัง run อยู่นะครับ แล้วก็อุณหภูมิค่อยๆ ขยับขึ้นแล้วนะครับ เป็น หกสิบห้า เดี๋ยวรอดูตอนจบว่ามันจะแตกต่างกับซิลิโคนทองเท่าไหร่กันครับ
A few moments later.
อ่ะตอนนี้ test เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อุณหภูมิ Max เนี่ยอยู่ที่ หกสิบเก้า องศานะครับ ส่วน Idle เนี่ยอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด องศาด้วยกันครับสำหรับตัวซิลิโคนแพง ก็เรียกได้ว่าอุณหภูมิตัวซิลิโคนราคาถูกนะครับ มันจะอยู่ที่ เจ็ดสิบสอง องศาใช่ไหมตัวแพงอยู่ที่ หกสิบเก้า ก็ต่างกันอยู่ที่ สาม องศานะครับ ถามว่ามันรู้สึกทำไมต่างน้อยจัง อันนี้ผมต้องบอกอีกหนึ่งอย่างนะครับ ซิลิโคนเนี่ยมันเป็นตัวส่งความร้อนจาก CPU ขึ้นไปยังตัว Heat Sink นะครับ ดังนั้นหมายความว่าอุณหภูมิเนี่ยมันจะไม่ได้เย็นแบบเฮ้ยเย็นต่างกันก้าวกระโดดขนาดนั้น ถ้าสมมติ Heat Sink มันยังระบายความร้อนไม่ทันนะครับ ที่พอเราเห็น Heat Sink มันอุณหภูมิแตกต่างกันแค่ สาม องศาเนี่ย เนื่องจากว่าพอถึงจุดจุดหนึ่งตัวอุณหภูมิหรือว่าตัว Heat Sink เนี่ยมันร้อนจนพัดลมระบายไม่ทันเนี่ยมันก็จะไป max full load ใกล้กันนะครับ แต่ในตัวซิลิโคนเนี่ยมันจะเห็นผลความแตกต่างก็ต่อเมื่อถ้าสมมติคุณใช้แบบพวกชุดน้ำระบบปิดนะครับหรือว่าตัว Heat Sink ใหญ่ๆที่มันระบายความร้อนไปได้เร็วเนี่ยก็เรียกได้ว่ามันจะสามารถดึงความร้อนของตัว CPU ไปยังตัว Heat Sink ได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้น ซึ่งถ้าสมมติ test กับบนชุดน้ำเนี่ยคุณอาจจะเห็นอุณหภูมิแตกต่างกันแบบ แปด องศาก็มี สิบ องศาก็ได้นะครับ ซึ่งตัวซิลิโคนเนี่ยมันเป็นตัวช่วยส่งนำความร้อนไปยัง heat sink ไม่ใช่การระบายความร้อนนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็มาลองให้ test ดูแล้วนะครับว่าถ้าคุณใช้ซิลิโคนถูกๆ ใช้งานได้ไหม ผมก็พูดตามตรงนะ มันไม่ได้มีปัญหานะ เจ็ดสิบสอง องศาถือว่าโอเคอยู่ แต่ถ้าสมมุติใครต้องการให้แบบตัว Max Boost นะครับ เห็นไหมเนี่ย พอเป็นซิลิโคนที่เรียกว่าซิลิโคนราคาแพงนะครับ มันเย็นมากยิ่งขึ้น คุณก็สามารถ overclock CPU ไปได้ไกลมากยิ่งขึ้น หรือว่าตัวระบบ Auto Boost นะครับเขาสามารถ boost ไปได้ไกลมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ก็ลองตัดสินใจกันดู ใครจะประกอบใช้งานซิลิโคนถูกๆ หรือซิลิโคนแพงๆ มีอีกหนึ่งจุดนะครับ ก็คือซิลิโคนถูกเนี่ยคุณอาจจะต้องแกะเปลี่ยนบ่อยหน่อย หก เดือนครั้ง ปีหนึ่งครั้ง สอง ปีครั้ง แต่ สอง ปีผมไม่น่าถึง เพราะว่ามันจะแห้งและแข็งทำให้การระบายความร้อนแย่นะครับ ส่วนซิลิโคนแพงๆเนี่ยการใช้งานนะครับผมมันจะสามารถใช้งานได้ยาวนานกว่าแบบ สาม ปี แกะเปลี่ยนครั้งหนึ่งก็ได้ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนทุกๆ หก เดือนถึง หนึ่ง ปี พวกนี้คือ สาม ปีดีไม่ดียังใช้งานได้ดีอยู่เลยนะครับ ก็ลองตัดสินใจกันดูนะครับว่าคุณอยากจะรีดประสิทธิภาพให้สุดหรือว่าจะ save งบใช้ได้ทั้งคู่นะครับ อยู่ที่ความต้องการของแต่ละคนนะครับ ก็สำหรับวันนี้ทางผมนบ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อน รอบหน้าอยากให้ผม VS อะไรนะครับ คอมเมนต์ด้านล่างไว้เลยครับ เอาอะไรถูกกับแพงในอุปกรณ์ ไอ ที มา VS กัน คอมเมนต์ไว้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ